รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสุรพลศรีโสดาพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขุ่นเหล่าหลักวิทยา แบบประเมินองค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มี ห้า ด้าน ด้านที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งมีการวางแผนพัฒนาที่สอดคล้องกันทุกระดับกับนโยบาย และครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการจัดเตรียมสื่อการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ และวิธีการประเมินผลที่หลากหลาย หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ซึ่งมีการจัดทำตารางการนิเทศภายใน และมีการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการนำผลการแก้ปัญหามาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ มีกระบวนการประชุมการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง สี่ ด้าน ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีคณะกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการตามและประเมินผล รายงานการดำเนินการ และนำผลการดำเนินการไปปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีกระบวนการจัดสภานักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เครือข่ายการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาทุกมิติตรงตามหลักสูตร ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยจัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้การบริการด้านวิชาการแก่ชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน รวมทั้งเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุงและพัฒนา ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์โอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยส่งเสริมสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครู เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ ของโรงเรียนบ้านหนองขุดเหล่าหลักวิทยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าผลการพัฒนาน้อยกว่าร้อยละสาม ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือ และพัฒนาให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพตรงตามมาตรฐานของสถานศึกษา ดังนั้นเพื่อเป็นการยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานทุกกลุ่มสาระปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีผลการพัฒนามากกว่าร้อยละสาม จึงมีวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลโดยประชุมคณะครูสร้างความตระหนักถึงปัญหาเร่งด่วนร่วมกันดำเนินการอบรมพัฒนาครูโดยใช้วิทยากรที่มีความรู้ความสามารถจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกและนำไปใช้ในชั้นเรียนมีการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านกระบวนการอ่านและเขียนจัดเปิดชั้นเรียนให้ผู้บริหารร่วมวิพากษ์การสอนผู้บริหารนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอมีการร่วมกันแลกเปลี่ยนสะท้อนผลจากเพื่อนครูและผู้บริหารปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมเพื่อใช้ในครั้งต่อไปแบบประเมินองค์ประกอบที่สองการประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา หนึ่ง ความสำเร็จจากการขับเคลื่อนนโยบาย สาม ดี สี่ รู้สู่ สาม สุขเด็กอุดรหนึ่งเป็นหนึ่งผลที่เกิดจากการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา สาม ดี หนึ่ง การบริหารดีมีการวางระบบการประกันคุณภาพภายในจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพแผนปฏิบัติการประจำปีหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรท้องถิ่นเสอง การสอนดี ส่งเสริมให้ครูมีสมรรถนะครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรที่กำหนด วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม การนิเทศดี จัดทำตารางการนิเทศภายในโรงเรียน โดยครูทุกคนต้องได้รับการนิเทศภายในอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง ผลที่เกิดจากการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาสี่รู้ หนึ่ง รู้หน้าที่ ผู้บริหารและครูรู้หน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง และภาระงานที่รับผิดชอบตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สอง รู้เป้าหมาย จัดประชุมเพื่อชี้แจงนโยบาย และเพื่อให้ครูได้ทราบเป้าหมายร่วมกันทั้งโรงเรียน สาม รู้วิธีการบริหารงานโดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนงานให้เกิดประสิทธิภาพ สี่ รู้ความสำเร็จขับเคลื่อนการดำเนินงานในสถานศึกษาตามเป้าหมายที่วางแผนไว้ ผลที่เกิดจากการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม สุข หนึ่ง สุขกายสุขใจ เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน เหมาะสมตามวัย นักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงตามหลักสูตร สอง สุขความเป็นทีม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีสัมพันธภาพที่ดีในองค์กร มีความรัก ความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจในการทำงานทุกอย่าง ให้สำเร็จตามเป้าหมาย โดยการมีส่วนร่วมของทุกคน สาม สุขความภูมิใจและความสำเร็จ ผู้บริหารสถานศึกษา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ที่เกิดแก่ผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงสถานศึกษา แบบประเมินองค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย